ทำอะไรฮะอาจารย์
ที่ห้อย เริ่มต้นห้อยมาเพราะมันเป็นแหวนของครูบาอาจารย์มั่งแหวนแต่งแหวนอะไรแหวนโชคแหวนอะไรอยู่ในนิ้วของอาจารย์หมด แต่อาจารย์ถอด อาจารย์ห้อยพระร้อยเก้าสิบเก้าองค์ แค่นั้นเองแต่ก็วันนี้มา เอาละพอแล้วจะออกนอกเรื่องแล้ว สรุปแล้ว สรุปแล้วว่าอาจารย์มาให้พรนะก็ถือว่ามาให้วันการมันเกิดเพราะไอ้น้องนี่แนะนำมานะเออแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะก็สรุปแล้วว่า ก่อนที่อาจารย์จะไปนะ ถ้าอาจารย์มาสี่ครั้ง เธอก็คงจะ มีเฮเมื่อบางสิ่งบางอย่าง นะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เมื่อเราเก็บเอาไว้ในใจแล้ว ใช่ไหม คนอื่นไม่มีรู้หรอก แต่เรารู้ เข้าใจไหม
ค่ะ
เออเรารู้นะอาจารย์ขอฝากแค่นี้ว่าถ้าเราเก็บเอาไว้ในใจเนี่ย คนอื่นไม่มีรู้แต่เรารู้ แต่เราคิดให้ดีๆ คิดให้เป็นอกุศล คิดในสิ่งที่ดีๆรู้คิดรู้เท่าทันสร้างสรรค์เทคโนโลยี อย่างนี้เราสร้างสรรค์ให้ดีๆ แต่ไอ้ที่มันแล้วแล้วไปอะไรไปไปเนี่ยเราก็อุทิศส่วนกุศล นะแล้วก็จำคำนี้ได้ไหม นามรูปัง อนิจจัง นามรูปัง ทุกขัง นามรูปังอนัตตา นะทำบุญทำกุศลอย่างเดียว
ค่ะ
นะ ข้างบนรู้ นะ มีทุกข์อะไรไหม
ไม่มีค่ะ
หืมเนี่ยแสดงว่ามีทุกข์อะไรอยู่นะ นะก็อาจารย์ถึงบอกว่าอย่าไปทุกข์ นะอ่าอย่าทุกข์อย่าไปทุกข์อะไรทั้งสิ้น อย่าทุกข์ อาจารย์ไปหาทั้งลุงพลอาจารย์ก็เจอแบบนี้ก็อย่าทุกข์แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคือการกระทำของพวกเธอ เข้าใจไหมเธอทำดีมันก็ดี เออ เทวดารู้ แค่นั้นเอง แต่ที่อาจารย์มาที่อาจารย์มานี้ไม่ได้ก้าวก่ายอะไรนะคะคือหมายความว่า เธอเป็นคนที่ต้องรู้ เป็นคนที่แบบว่าสื่อเขาทำให้อาจารย์อยู่ที่ไหนอาจารย์ก็อยากจะมา แค่นั้นละถ้าเห็นอาจารย์อีกเที่ยวหนึ่งก็คงจะมีเฮ
ค่ะ
ถ้ายังไม่มีเฮก็ ก็อย่าไปทุกข์ ปล่อยไปตามอย่างนั้นไปก่อน สร้างคุณงามความดีกันต่างคนต่างสร้างคุณงามความดีนะอาจารย์ก็ขอฝากทางพ่อทางแม่เราพี่น้องกันออกมาท้องเดียวกันอะไรกันนะเราจะไปอะไรมากมาย เข้าใจไหม
อาจารย์ครับ
เหมือนอาจารย์เนี่ยเหมือนอาจารย์จะอย่างที่อาจารย์นะทำบุญนะพรุ่งพรุ่งนี้วันเกิดนะทำบุญนะ
อาจารย์อาจารย์มาอีกเมื่อไหร่ครับ
นะครับ บ๊ายบายแล้วจะเธอ
บ๊ายบาย
อาจารย์บ๊ายบายแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
อาจารย์คุยกับผมก่อน
พอแล้วพี่มา